เล่าเรื่องหุ้นง่ายๆ ห้า นาทีก่อนลงทุน โดย K Storyteller ลงทุนหุ้นง่ายๆ ห้า นาทีวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับบริษัท แพรนด้า จิวเวลรี่ จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น PDJ กันนะคะสำหรับบริษัท แพรนด้า จิวเวลรี่ จำกัดมหาชนหรือว่า PDJ นั้นนะคะ ผลิตจัดจำหน่ายและค้าปลีกเครื่องประดับแท้และเป็นผู้นำด้านการส่งออกเครื่องประดับอัญมณีของไทย ซึ่งเขาได้มีการกระจายฐานลูกค้าไปยังภูมิภาคที่สำคัญของโลก ได้แก่อเมริกาเหนือยุโรปและเอเชียนั่นเองค่ะ โดยเราสามารถแบ่งธุรกิจของเขาออกได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ด้วยกันนะคะ ประเภทแรกคือกลุ่มธุรกิจสินค้ารับจ้างออกแบบและผลิตค่ะ ประเภทที่สองคือธุรกิจกลุ่มสินค้าแบรนด์ของตัวเองนะคะ โดยเขาเนี่ยได้มีการค้าปลีกภายใต้แบรนด์ของตัวเองก็คือแบรนด์ พรีมานั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านการผลิตนั้นนะคะ แพรนด้า จิวเวลรี่ มี Gross Margin อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีการผลิตครอบคลุมแทบจะทุกระดับราคาสินค้าเลยทีเดียวนะคะ ในขณะที่มีโรงงานอยู่ใน สาม ประเทศได้แก่ไทยเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียค่ะ โดยเขามีกำลังการผลิตต่อปีอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านชิ้นค่ะ มาดูด้านการจัดจำหน่ายกันบ้างนะคะ แพรนด้า จิวเวลรี่ มี Gross Margin อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และมีบริษัทย่อยอยู่ใน สอง ประเทศด้วยกันได้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็อินเดียค่ะ มาถึงด้านค้าปลีกค่ะ แพรนด้า จิวเวลรี่ มี Gross Margin อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขามีร้านค้าปลีกเป็นของบริษัทตัวเอง และก็ยังมีการขายผ่านผู้ค้าปลีกที่ได้รับการแต่งตั้งให้ครอบคลุมอยู่ในโซนของเอเชียและตะวันออกกลางด้วยนะคะ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคเครื่องประดับโดยตรงค่ะ มี สี่ บริษัทด้วยกันนะคะ อยู่ในไทย อินโดนีเซีย เวียดนาม แล้วก็อังกฤษค่ะ ซึ่งมีการขายในรูปแบบของ อีคอมเมิร์ซ อีกด้วยนะคะ ในเรื่องของลักษณะผลิตภัณฑ์ของสินค้าของเขาเราสามารถแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มหลักได้ดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกค่ะ คือสินค้าแบรนด์ของตัวเองค่ะ ประกอบด้วย พรีมาโกล นะคะ เป็นเครื่องประดับทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เน้นกลุ่มลูกค้าในตลาดเอเชียและตะวันออกกลางค่ะ พรีมาไดมอนด์ค่ะ เครื่องประดับเพชรคุณภาพสูง เน้นกลุ่มลูกค้าคนไทยค่ะ พรีมาอาร์ตนะคะ เป็นงานศิลป์จากทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เน้นกลุ่มลูกค้าในเอเชีย จูลี่เป็นเครื่องประดับทองคำขาว สิบแปด เค ฝังเพชรนะคะ เน้นตลาดอินโดนีเซียค่ะ เมอร์ลี่ค่ะ เป็นเครื่องประดับคุณภาพสูงฝังพลอยนะคะ เน้นกลุ่มลูกค้าคนไทยเป็นหลักค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขายังมี จีมอนโดนะคะ เป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซและทีวีช้อปปิ้ง สำหรับเครื่องประดับอัญมณีแท้นะคะ โดยเน้นกลุ่มตลาดลูกค้ายุโรปเป็นหลักค่ะ และสินค้ากลุ่มที่สองค่ะ คือสินค้าที่ทางบริษัทได้ผลิตและออกแบบร่วมกับลูกค้านะคะ โดยมีลูกค้าสำคัญที่เป็นแบรนด์เครื่องประดับทั้งในระดับกลางและระดับสูงค่ะ และยังมีลูกค้าที่เป็นร้านค้าจิวเวลรี่ในประเทศต่างๆอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน ออสเตรเลีย รัสเซีย และญี่ปุ่นค่ะ ส่วนทางด้านช่องทางการขาย เขามีช่องทางการขายที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ร้านค้าปลีกเครือข่าย การขายผ่านเว็บไซต์ โทรทัศน์ และธุรกิจขายผ่านแคตตาล็อกอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูด้านรายได้กันบ้างนะคะ ในไตรมาสที่หนึ่งของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น บริษัทมีรายได้จากการขายจำนวน ห้าร้อยห้าจุดแปดเจ็ด ล้านบาทค่ะ ซึ่งเมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนนั้นนะคะ ที่มีรายได้การขายอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามสาม ล้านบาท ทำให้เห็นว่ามียอดรายได้การขายลดลง สิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นผลมาจากการที่ลูกค้าเลื่อนคำสั่งซื้อไปเป็นไตรมาสที่สองแทนนะคะ พอมาถึงในไตรมาสที่สองของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บริษัทมีรายได้จากการขายจำนวน ห้าร้อยสี่สิบสองจุดห้าหก ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนนะคะ เป็นผลมาจากยอดขายในฐานการผลิตที่เพิ่มขึ้นถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ จากการที่ลูกค้าหลักในต่างประเทศนั้นเริ่มฟื้นตัวและมีการสั่งสินค้าเข้ามาแล้วนะคะ ในขณะที่ไตรมาสสองของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นค่ะ บริษัทได้มีการรวมรายได้การขายวัตถุดิบคงเหลือเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งถ้าหากเราตัดรายได้ตรงส่วนนี้ออกไปนะคะ จะทำให้ไตรมาสที่สองของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ในขณะที่การจัดจำหน่ายมีการลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนจากการปรับแผนงานที่มีการปรับลดกิจการที่ไม่สร้างกำไรอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ มาดูเป็นส่วนๆกันบ้าง ในส่วนของการค้าปลีกไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น มีสัดส่วนเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าบริษัทยังจะต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ตามค่ะ ทำให้บริษัทมีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ แปดสิบจุดสิบ ล้านบาทนะคะและในไตรมาสที่สองนี้นะคะ บริษัทมีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ แปดสิบจุดสิบ ล้านบาท หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียกได้ว่าต่ำกว่าไตรมาสที่หนึ่งของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยมีสาเหตุหลักมาจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นจากปริมาณต้นทุนวัตถุดิบที่ซื้อระหว่างงวดสูง และสกุลเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนั่นเองนะคะส่วนด้านค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารในไตรมาสที่สองนั้น มีจำนวนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเก้าหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่บริษัทใช้มาตรการชะลอค่าใช้จ่าย และฐานการผลิตที่มีการหยุดการดำเนินงานชั่วคราวในประเทศไทยบางส่วน จากโควิดระลอกแรกนั่นเองนะคะส่วนด้านรายการอื่นๆนั้นลดลง หกร้อย เจ็ดสิบห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาจากการขาดทุนที่ยังไม่ได้รับรู้จากราคาตลาดของวัตถุดิบที่มีการปรับตัวสูงขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนะคะ และในไตรมาสสองของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ บริษัทมีผลดำเนินงานขาดทุน ห้าสิบหกจุดแปดห้า ล้านบาท ในขณะที่ไตรมาสสองของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น บริษัทมีผลดำเนินงานขาดทุน หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดหก ล้านบาทค่ะ ทำให้เมื่อเรามาดูผลประกอบการงวด หก เดือนสิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะคะ จะพบว่าบริษัทขาดทุนจำนวน ห้าจุดเก้าแปด ล้านบาทค่ะ และเมื่อเราย้อนกลับไปดูช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนะคะ พบว่าบริษัทขาดทุนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเก้าเก้า ล้านบาท เรียกว่างวด หก เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้มีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นนะคะ มาถึงไตรมาสที่ สาม ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันบ้าง บริษัทมีรายได้จากการขายจำนวน แปดร้อยสามสิบสี่จุดเก้าห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบสี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนที่มีจำนวน หกร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาทค่ะ มาจากยอดขายในฐานการผลิตที่เพิ่มขึ้น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากการที่ลูกค้าหลักในต่างประเทศนั้นเริ่มมีการฟื้นตัวและกลับมาสั่งสินค้ามากขึ้นนะคะ ในขณะที่ยอดขายจากการจัดจำหน่ายนั้นก็เพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากการที่ประเทศอินเดียนั้นเริ่มฟื้นตัวแล้วนะคะ ส่วนการค้าปลีกค่ะ ลดลง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากการ Lockdown นั่นเองทำให้ร้านค้าในห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพและในนครโฮจิมินห์นั้นต้องหยุดกิจการลงชั่วคราวค่ะ ส่วนของกำไรขั้นต้นในไตรมาสนี้ บริษัทมีกำไรขั้นต้นจำนวน สองร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่งห้า ล้านบาท หรือ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ สูงกว่างวดเดียวกันของปีก่อนที่ ยี่สิบหกจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนั้นมีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเจ็ด ล้านบาท ลดลง สิบเอ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ จากค่าใช้จ่ายจากฐานค้าปลีกที่ลดลงนั่นเองค่ะ และในไตรมาสนี้บริษัทมีรายการอื่นที่ หกจุดหกแปด ล้านบาท เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนที่มีจำนวน สิบจุดสองแปด ล้านบาท ถือว่าลดลงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นผลมาจากการรับรู้ผลการขาดทุนจากการยุติการดำเนินงานในกิจการร่วมค้าที่อินโดนีเซียนั่นเองนะคะ ทำให้เมื่อสิ้นสุดไตรมาส สาม ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น บริษัทมีผลกำไร แปดสิบห้าจุดสามเจ็ด ล้านบาทค่ะ ซึ่งเมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีผลกำไรจำนวน ห้าสิบห้าจุดแปดหก ล้านบาท พบว่าเป็นการเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ และเมื่อเรามาดูในงวด เก้า เดือนสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะคะ พบว่าบริษัทมีผลดำเนินงานพลิกเป็นกำไรค่ะ รวม เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท ในขณะที่งวด เก้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น มีผลดำเนินงานขาดทุนจำนวน เก้าสิบเจ็ดจุดสี่สี่ ล้านบาทค่ะ เป็นการเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อ แปดสิบเอ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ และในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะคะ ทางบริษัท แพรนด้า จิวเวลรี่ จำกัดมหาชน ได้มีการแจ้งข่าวว่าบริษัทได้ทำการปรับโครงสร้างกลุ่มธุรกิจใหม่ จากเดิมที่มีอยู่ทั้งหมด สี่ กลุ่มธุรกิจ ปรับเป็น สาม กลุ่มธุรกิจนะคะ โดย สี่ กลุ่มธุรกิจเดิมนั้นประกอบไปด้วย กลุ่มธุรกิจการผลิต กลุ่มธุรกิจจัดจำหน่าย กลุ่มธุรกิจค้าปลีก และกลุ่มธุรกิจสนับสนุนค่ะ ส่วน สาม กลุ่มธุรกิจใหม่นั้นนะคะ ก็ได้แก่กลุ่มธุรกิจการผลิต กลุ่มธุรกิจ Omnichannel Distribution และกลุ่มธุรกิจสนับสนุนนั่นเองค่ะ ซึ่งจากผลการดำเนินงานที่พลิกเป็นบวกในงวด เก้า เดือนของปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะคะ ทำให้มีการคาดการณ์กันว่า ผลการดำเนินงานสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น บริษัท แพรนด้า จิวเวลรี่ จำกัดมหาชน จะมีลุ้นผลการดำเนินงานที่เป็น Turnaround ค่ะ ทั้งจากเรื่องของการที่มีการเริ่มเปิดเมือง และอีกอย่างนึงก็คือว่าช่วงไตรมาสที่ สี่ นั้นถือเป็นช่วง High Season ของบริษัทเลยทีเดียวนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ในเรื่องของการดำเนินงานนั้น ก็ยังมีจุดที่ทางบริษัทจะต้องควบคุมให้ดีนั่นก็คือในเรื่องของการควบคุมต้นทุนการผลิตค่ะ เพราะธุรกิจของทาง แพรนด้า จิวเวลรี่ นั้น รายได้ส่วนใหญ่มาจากธุรกิจการผลิตนั่นเอง และธุรกิจการผลิตนั้นจะมี fixed cost ที่ค่อนข้างสูงค่ะ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็จะกลายเป็นภาระของบริษัทขึ้นมาได้นะคะ ในส่วนของปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น บริษัทได้ตั้งเป้าการเติบโตเอาไว้ว่าในส่วนของการผลิตจะมีการเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การค้าปลีกเติบโต ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการจัดจำหน่ายเติบโตที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ